มาเด้อครับมากินก้อยนำกันครับผมก้อยก็แล้วแล้วครับผม ไม่ครับผมโอ้ย แซ่บครับผมผักเต็มเลยครับ ผักกินกับครับผม มากินข้าวแลงนำกันครับผม หนึ่งปลาแปะซะครับผมแซ่บๆครับต้มครับก็มีก้อยน้ำครับผมผักเต็มเลยครับผมแปะซะแปะซะมาเด้อ มากินแปะซะกับยายเด้อพี่เด้อ นี่ก็มาคือกัน พี่ กินแล้วมันไง
โอ้ยบ้า เอาต้น เอาคือบอไซค์